ประเทศชาติไม่ใช่เวที ที่จะให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือได้นะครับผมเป็นคนพูดไม่เก่ง อาจไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับตอนเป็นหนุ่มๆ ผมจึงใช้ใจบันดาลแรงบริหารประเทศให้สำเร็จมาได้อย่างหลายอย่าง
อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอเชิญท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรค พลังประชารัฐนะครับซึ่งขอเวลามาสิบนาที ขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
ท่านประธานครับขออนุญาตท่านประธานครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่านประธานครับ
ทุกท่าน
ท่านประธานครับตั้งแต่ผมร่วมประชุมสภามา
ท่านประธานครับ
ตั้งหลายเดือนผมไม่เห็นท่านผู้นี้มาร่วมประชุมสักครั้งหนึ่ง
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
อันนั้นเป็นกรณีประเด็นเรามีข้อบังคับเรื่องการมาประชุมอะไรต่างๆซึ่งเลขาก็จะพิจารณา